สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูวิธีการเปิดถ้ำ Crimson นะครับ หรือว่าถ้ำเห็ดแดงนั่นเอง สำหรับโซนนี้ที่ที่ปลา exotic เกิดจะเกิดแถวบริเวณนี้ครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ให้ซื้อเรดาร์มาก่อนที่จะตกครับ คอลเลกชันของโซนนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยครับ ก่อนที่ทุกคนจะมาที่นี่ผมแนะนำให้ทุกคนซื้อกรงจับปูมาก่อนสักหนึ่งร้อยชิ้นครับ เพราะว่ามันจะมีปลา mythic ที่ได้จากการใช้กรงจับปูครับ มันออกยากมาก ส่วนใครที่เก็บคอลเลกชันครบแล้ว อยากจะมาซื้อเบ็ด ซื้อได้ตรงนี้เลยครับ สถานะของเบ็ดก็จะตามนี้เลยครับ quest แรกของการเปิดถ้ำ Crimson นะครับ ให้เรามาคุยกับเห็ดหัวแดงเลยครับ quest ของเห็ดหัวแดงนะครับ จะให้เราจับปลา exotic ไปสุ่มหาสถานะ Crimson ครับ หลังจากที่ทุกคนรับ quest แล้วก็จับปลามาได้แล้ว ให้ทุกคน warp กลับมาที่เกาะแรกครับ การที่เราจะสุ่มสถานะของปลานะครับ เซิร์ฟนั้นจำเป็นต้องมีสถานะ mutation ครับ พอเซิร์ฟมีสถานะ mutation เราก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้ได้เลยครับ เอ็น พี ซี จะสุ่มน้ำหนักกับสถานะปลาไปเรื่อยๆครับ ให้เราสุ่มจนได้ Crimson ครับ พอเราได้ Crimson มาแล้วนะครับ เราก็กลับไปส่งให้ เอ็น พี ซี เห็ดหัวแดงเมื่อกี้ได้เลยครับ พอเราส่งปุ๊บ ทางเข้าก็จะเปิดครับ ให้เราลำน้ำข้ามไปเลยครับ พอทุกคนมาถึงแล้วให้เดินตรงไปคุยกับราชาเห็ดได้เลยครับ หลังจากที่เราคุยกับราชาเสร็จ เขาจะให้เราหาเศษมงกุฎห้าชิ้นครับ เศษมงกุฎสี่ชิ้นแรกจะสามารถหาได้จากการที่เราทำ quest ส่ง เอ็น พี ซี สี่ตัวครับ ตัวแรกที่ผมจะเริ่มก็คือตัวเห็ดหัวม่วงตรงนี้นะครับ เอ็น พี ซี ตัวนี้จะให้เราหาเศษคริสตัลแปดชิ้นครับ โดยแต่ละชิ้นจะอยู่ตามตำแหน่งที่ผมพิมพ์ตัวเลขไว้เลยครับ หลังจากที่ทุกคนเก็บมาครบ แปด ชิ้นแล้วก็กลับมาส่ง quest ได้เลยครับ เอ็น พี ซี ก็จะให้เศษมงกุฎมา หนึ่ง ชิ้นครับ quest ต่อไปนะครับ quest เก็บดอกไม้ ห้า ดอก ให้ทุกคนเดินตรงมาจะเจอกับเห็ดหัวเขียวครับ กดคุยแล้วก็รับ quest ได้เลย quest นี้จะเป็น quest ที่ง่ายที่สุดนะครับ พอทุกคนเก็บครบ ห้า ดอกก็กลับไปส่งได้เลยครับ เล่น พี ซี ก็จะให้เศษมงกุฎกลับมา quest ต่อมานะครับ จะให้ทุกคนมาเริ่มที่ Luminance Cave ครับ แล้วก็เดินมาคุยกับ เอ็น พี ซี หัวม่วงได้เลยครับ quest นี้เขาจะให้เราตกปลาจาก Deep Slate มา สอง ตัว ที่ติดสถานะ Atlantine ครับ สถานะนี้จะได้จากเป็ด Trident ครับ พอมาถึง Deepslate Deep แล้วให้ทุกคนใช้ Trident ตกได้เลยครับ แมงกะพรุนจะชอบเป็นเหยื่อแม่เหล็กส่วนปลาฉลามจะชอบเป็นเหยื่อหัวปลาครับ พอทุกคนตกได้แล้วก็ให้กลับไปส่ง quest กับ เอ็น พี ซี ตัวเดิมเลยครับ ต้องถือปลาตอนส่งด้วยนะครับ ส่วน quest ถัดมานะครับ ให้ทุกคนเดินตรงไปข้างหน้าสักพักหนึ่ง จะเห็น เอ็น พี ซี เห็ดหมวกสีน้ำเงินอยู่ทางขวามือครับ พอคุยเสร็จแล้วเขาจะให้เราไปตกปลา exotic ของโซน Crimson แทนครับ
Olha só minha ponto trinta, tu não tá prestando atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestando atenção.
Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestando atenção. Olha só minha ponto trinta, tu não tá prestando atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai, toma rajadão, vai tomar só rajadão. Olha o bico do fuzil, tu não tá prestando atenção.
Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestando atenção.
หลังจากที่ทุกคนตกเสร็จแล้วก็เอามาส่งที่ เอ็น พี ซี ตัวเดิมเลยครับ ทีนี้เราก็จะมีมงกุฎสี่อัน สำหรับมงกุฎอันสุดท้ายนะครับ เราไม่สามารถโซโล่ได้ เราจำเป็นต้องมีเพื่อนหนึ่งคนช่วยเราจากฝั่ง Crimson ครับ มันจะมีคันโยกทั้งหมดสองฝั่ง เราต้องให้เพื่อนหนึ่งคนมายืนรอกดคันโยกตรงนี้ให้เราครับ ส่วนเราก็รอดึงคันโยกที่ฝั่งนี้ครับ ก่อนเราดึงคันโยกเราต้องให้สัญญาณกันเพื่อดึงให้พร้อมกันครับ ทางลับถึงจะเปิดไปเอามงกุฎได้ สำหรับที่ซ่อนมงกุฎอันสุดท้ายนะครับ จะอยู่หน้าทางเข้าของถ้ำเราครับ ถ้าเราออกไปมันจะอยู่ทางซ้ายมือครับ ผมแนะนำให้ทำตอนกลางวันนะครับ เพราะตอนกลางคืนมันจะมองไม่เห็นแมปเลย พอเราเก็บครบ ห้า อันเราก็เอามาให้ราชาเห็ดเลยนะครับ ราชาเห็ดจะให้ของที่เราสามารถ craft เป็นเบ็ดใหม่ได้ครับ สำหรับใครที่อยากได้ดาบไฟไปครอบครองนะครับ ก็ต้องเก็บคอลเลกชันของ Crimson ที่เป็นสถานะ Shiny กับ Sparking ให้ครบครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนจบนะครับ ถ้าเกิดข้อผิดพลาดประการใด เช่น พูดไม่ชัด หรือว่าพูดติดๆขัดๆก็ขออภัยด้วยนะครับ และก็ฝากทุกคนกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ